มาแล้วมาแล้วป่นปลาป่นปลามันๆถ้วยใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ป่นปลา แล้ว
นี่คิดว่าหมูหน่อยเถอะละ
ตำน้อยๆเอาเจาะซ้ำนี่ล่ะ <laughs> กินกินกันกินบ่อิ่มสิไปตำให้อีกฝานไว้หลายอยู่ ย่านบ่อิ่มซั่นบ่
อืม
นี่นึ่งปลารดค่ะพี่น้องนึ่งปลารดสี่ตัวซ้ำนี่ล่ะ ย่านตำบักหุ่งบ่อิ่มพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปตำป๊อกๆให้ข้าวเดียวคันว่าแต่กินเบิดหั่น ตำมาหลายกินบ่เบิดซั่นเด้ ป่นถ้วยใหญ่ๆเลย ซิมซิมแล้วไปป่น
อิ่มแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ
ป่นปลาหน้ายามนี่มันมันพี่น้องมันแซ่บ ตำบักหุ่งน้อย <laughs> ย่านตำบักหุ่งบ่อิ่มพี่น้องเอ้ยบาดนี้
คนแห้งแซ่บแนวนี้ไปแห้งตำมาหน่อย
เออแล้วสิไปตำให้อีกว่าแต่กินหมดข้าวเดียวปรุงเครื่องเครื่องก็เคาะพร้อมแล้วบักหุ่งก็ฝานไว้แล้วเรียบร้อย นึ่งปลารด นึ่งปลารดนาเฮานี่ล่ะพี่น้องปลารดนา บ่แม่นปลารดเลี้ยงป่นปลากับป่นปลานาได้ช่วงนี้พี่น้อง ป่นปลานา ป่นปลาจากธรรมชาติปลาธรรมชาติเฮานี่ปลาบ่ได้เลี้ยง แซ่บซั่นตั่วพี่น้อง กินเบิดแหน่ล่ะว่าตำมาหน่อย หิวแรงบ่คือ <laughs> ย้านตำบักหุ่งบ่อิ่ม
ย่านบ่อิ่มแต่ว่ามันสิอิ่มพออยู่หรอกว่า มันหิวแห้งมันก็ย่านบ่อิ่ม
เอิ้นมากินคันเข้าในสวนมิดซีดีพี่น้องเอิ้นมากินก็บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หั่นล่ะเพิ่นเข้าอันแบบว่าเฮ็ดงานติดพันแหมพี่น้องแบบว่าเลาไปเฮ็ด เบิ่งผักเบิ่งต้นไม้ต้นอะไรที่เลาปลูกไว้หั่นล่ะ เลาก็มีความสุขเพลิดเพลินไปเรื่อยๆบัดเลาก็เอิ้นมากินข้าวก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิไปกินดอกหิวก่อนว่าซั่นบัดพอมากินนี่หิวแรงแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> ตำบักหุ่งมาให้น้อยๆย้านบ่อิ่มซั้นแล้วบัดนี้ <laughs> มีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสูบบ่อวิดปลาอยู่หลังบ้าน มื้อนี้นึ่งปลารดบ่สนใจป่นเลยมีแต่เมนูแบบเมนูปลาๆเมนูบ้านๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องคุณยายเลามักกินอาหารแบบนี้นะ นึ่งปลารดมันๆกินกับตำบักหุ่งโอ้ยสุดยอดเลยมายาย
อืม
ป่นปลาก็แซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บ นึ่งปลารสก็แซ่บอันนี้แม่นคุณยายเว้าเด้อบัวผันบ่ได้เว้าเองเด้อบ่มันย่องเจ้าของเองเด้ต้องถามคุณยายว่าแซ่บอีหลีบ่
แซ่บอีหลีแหล้วเนาะลูกหลาน
<laughs> บ่แม่นเว้าย่องให้ลูกดีใจตัวผู้เฮ็ดกับข้าวให้กำลังใจผู้เฮ็ดกับข้าวตัว
อ๋อก็แซ่บแล้วเนาะก็เบิ่งแต่กินก็สิบ่รู้บ่
เออเบิ่งแต่กินคุณยายหมายความว่าถ้าแซ่บนี่ก็ต้องเบิ่งในการกินว่าแซ่บอีหลีบ่ถ้าแซ่บอีหลีก็คือกินได้หลาย กินเป็นตาแซ่บ นึ่งปลารสมันๆพี่น้องเอ้ยแซ่บคักบัวผันซิมแล้ว
คุณน้ำมันไหลสดๆอืมพอดี
มักมักพอดีบ่ยายนัวพอดีบ่ กินบ่ บ่เบื่อพี่น้องกินได้ทุกมื้อ ตำบักหุ่งป่นปลานึ่งปลาเมนูบ้านบ้านนี่กินได้แบบซ้ำๆแหมพี่น้องซ้ำๆบ่เบื่อบ่แม่นว่ากินอันมื้อเช้าแล้วมื้อเที่ยงสิบ่อยากเด้พี่น้องอยากอีกคือเก่า อยากแนวเก่าแหมพี่น้องซ้ำๆเดิมๆอยู่วนไปวนมาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ